สวัสดีครับ พบผมในช่อง PN Beta Farm นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมขนาดชั้นทั้งหมด 3 ชุดนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชุดที่ 1 ก่อนนะครับ ชุดที่ 1 นะครับ เป็นบันได 2 ขั้นนะครับ ตัวชั้นเราปูหญ้าเทียมให้นะครับ ไม้เราเป็นไม้สันนอกนะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ผมจะพ่นแลกเกอร์เสริมให้อีก2รอบนะครับ สวยงามนะครับ ขนาดความกว้างด้านหน้านะครับ ความกว้างด้านหน้า 17 นิ้วนะครับ ความลึกด้านใน 7 นิ้ว ความสูงจากพื้นถึงสุดชั้นนะครับ 16 นิ้วนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับโหลขนาด ความกว้าง 3 นิ้ว ยาว 4 นิ้ว สูง 7 นิ้วนะครับ ตัวโหลเราจะเป็นกาวซิลิโคนสีดำนะ กระจกจะหนา 3 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้ครบชุดนะครับ พร้อมโหล 10 ใบนะครับ ตามภาพเลยนะครับ ได้ชั้นได้โหลนะครับ ราคารวมจัดส่งทั่วไทยนะครับ 1,200 บาท จัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ สวยงามครับชุดนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีก 2 ชุดนะครับ เรามาดูชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ได้โหลใหญ่นะครับ เป็นขั้นบันได 2 ขั้นนะครับ ตัวชั้นเราพ่นแลกเกอร์ให้นะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ตัวไม้นี่โดนน้ำได้นะครับ ไม้ไม่พองครับ ตัวนี้ขนาดความกว้างด้านหน้านะครับ 16 นิ้วนะครับ ความลึกด้านใน 10 นิ้วนะ ความสูงจากพื้นถึงสุดชั้นนะครับ 18 นิ้วนะครับ กระทัดรัดนะครับ ตัวนี้ได้โหลใหญ่นะครับ เด็ดมือล้วงได้เลยนะครับ โหลเราจะเป็นกาวซิลิโคนสีดำนะ กระจกหนา 3 มิล ขนาดความกว้าง 5 นิ้ว ยาว 5 นิ้ว สูง 8 นิ้วนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ใบค่อนข้างใหญ่นะครับ วางได้ชั้นละ 3 ใบนะครับ ครบชุดนะครับ ตามภาพเลยนะครับ ครบชุดนะครับ ตามภาพนะครับ พร้อมโหลขนาด 558 6 ใบนะครับ ราคารวมจัดส่งทั่วไทยนะครับ 900 บาท จัดส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ สวยหนึ่งชุดนะครับ เราไปดูชุดสุดท้ายนะครับ ชุดสุดท้ายชุดนี้เป็นพ่นสีดำนะครับ เป็นชั้นพ่นสีดำนะครับ เป็นบันได 3 ขั้นนะครับ บันได 3 ขั้น ตัวนี้ขนาดความกว้างด้านหน้านะครับ 17 นิ้วนะครับ ความกว้างด้านหน้า ความลึกด้านในนะครับ 15 นิ้วนะครับ ความสูงจากพื้นถึงสุดชั้นนะครับ 20 นิ้วนะครับ เรามาดูขนาดโหลนะครับ ขนาดโหลนะครับ ความกว้าง 4 นิ้ว ยาว 4 นิ้ว สูง 6 นิ้วนะครับ กระจกจะเป็นกระจกหนา 3 มิลนะ เป็นกาวซิลิโคนสีดำนะครับ ตัวนี้นะครับ วางโหลได้ชั้นละ 4 ใบนะครับ 3 ชั้นนะครับ ได้โหลทั้งหมด 12 ใบนะครับ ตามภาพเลยนะครับ ครบชุดนะครับ พร้อมชั้นสีดำนะครับ ราคารวมจัดส่งทั่วไทยนะครับ 1,550 บาท จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ครับวันนี้ก็พาเพื่อนมาชมราคาและขนาดชั้นทั้ง 3 ชุดนะครับ ไว้ครั้งหน้านะครับ ผมจะมารีวิวชุดชั้นสวยๆเพื่อนๆชมกันใหม่นะครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ